สวัสดีค่ะน้องออกัสนะคะ
สวัสดีค่ะค่ะ
วันนี้
ค่ะ
มาร่วมงานอะไรคะ
มาร่วมงานเปิดตัว Project 10 ค่ะ
ค่ะที่ไหน
ที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ
ค่ะวันนี้ ในเครือของบริษัทอะไรลูก
ของ All Star ค่ะ
All Star นะคะค่ะวันนี้ทักทายกับน้องออกัสแล้วฝากผลงานเร็วๆหนึ่งนะ
ของหนูนะคะ ตอนนี้ถ่ายทำละครเรื่องสามีแล้วก็รถไฟเรือเมล์ลิเกกองถ่ายนะคะ
สองเรื่องนะคะ
ใช่ค่ะสองเรื่องค่ะ
ช่องไหน
ช่อง3ค่ะ
เลิศค่ะเดี๋ยวพี่แจ็คติดตามดูนะคะเดี๋ยวไปทักทายคนอื่นค่ะ
ค่ะฝากด้วยนะคะ ค่ะ
ลืมบอกไปอันนี้ผีบ้านผีเรือนนะอันนี้ผีนะคะอันนี้วันฮาโลวีนนะคะน่าเดี๋ยวไปทักทายคนอื่นก่อนนะคะ เอ๊ะอันนี้ผีอะไรนะไปดูสิคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ไอ้เดี๋ยวดูสิอ้ายน่ากลัวกันหมดเลยวันฮาโลวีนนะคะอันนี้เป็นผีอะไรลูก โอ้ยตายแล้วด้วยว่าผีพันธุรัตน์มาเกิด
อุตส่าห์ไม่แต่งชุดไทย
ไม่แต่งชุดไทยนะคะอันนี้สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรลูก
วีล่าค่ะ
มิยาค่ะวันนี้มางานอะไรคะงานร่วมกันในกลุ่มนี้ Project 10 นะคะ ค่ะ น่ารักมากผิวออร่ามากเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปทักทายคนอื่นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะน้องอาร์มครับอันนี้เซ็ตผมให้น้องอะไรครับเดี๋ยวไม่เห็นหน้าเลยพี่อาร์ม
อาแปงฮะ
อันนี้น้องอะไรครับ
อาแปงครับ
มาแปงนะคะหล่อมากเป็นลูกครึ่งปะคะ
ไม่ใช่ครับ
หน้าตาหล่อมากเลยวันนี้ไปงาน Project 10 เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวพี่ไปทักทายคนอื่นกัน สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อบิลลี่ครับ
น้องบิลลี่นะคะน่ารักมากอายุเท่าไหร่ครับ
15
15ตัวโตตัวสูงมากเลยลูกครึ่งอะไรครับ
ไทยอเมริกันครับ
ไทยอเมริกันปิดได้ก่อนสิคะแหน่ช่างโบทำให้วันนี้เป็นฮาโลวีนนะคะ ดูผีแต่ละคนนะคะ อันนั้นช่างเตช่างเตเป็นผีอะไรไม่รู้ผีอะไรลูก
เดคูล่า
แดคูล่าไทยคุณพ่อเป็นผีฝรั่งคุณแม่เป็นคนไทยนะคะ อันนี้ช่างโจ้ทักทายนิดนึงเลยหน้านิดนึงลูก อาปากใส่เลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ เอ๊ะสวัสดีค่ะอาเธอร์ วันนี้ทำผมนะ Project 10 เหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วครับ
ครับ
วันนี้เราอยากจะมาหล่อเราก็ไว้ใจก็ต้องมาที่เดอะฟีนิกซ์นะครับเราถึงจะหล่อสมกับเป็นคุณชายได้นะครับ
ขอบคุณค่ะว่าจะมาหลายทีมารอบนี้รอบที่2ที่3แล้วเนาะ
ใช่แล้วครับ
ครับเดี๋ยวรอบต่อไปแล้วค่อยเมาส์กันวันนี้คนมันเยอะนะ
ได้เลยครับพี่
ครับ สวัสดีค่ะ
คร
อันนี้น้องอะไรครับ
ับ ชื่อฟิล์มครับ
น้องฟิล์มอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ อายุ 20 ปีครับ
ไปงาน Project 10 นะ
ครับอย่าลืมไปดูพวกเรานะครับ Project 10 ครับ
ได้ที่สยามเซ็นเตอร์
สยามเซ็นเตอร์ชั้น 1 เวลา 4 โมงเย็นครับ
งานเริ่ม 4 โมงเย็นนะครับ
ใช่ครับ
ก็วันนี้เก็บรวบรวมรูปหมดแล้วเก็บรวบรวมน้องๆหมดแล้ววันนี้มา30คน
ใช่ครับ
ล็อตแรกชุดแรกมา10คนก่อนทยอยกันมาหมดร้านแตกแน่
ใช่ครับ
น่ารักมากเลยครับขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ สวัสดีค่ะนี่น้องอะไรคะ น้องไอ ไอ น้องไอค่ะน่ารักมากไปงาน Project 10 นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวยังไงพี่ติดตามมาตอนผมเสร็จนะคะ ค่ะ อันนี้มีแต่ผีนะคะผีช่างเดียวผีของโอมช่างไบค์ เดี๋ยวไปทักทายนิดนึงเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นนะคะ อันนิดนึงอ้าวเร็ว อันนั้นอ้าปากอ้าคอแล้วช่างไบค์ขา นิดนึงถอยมานิดนึงมาเพื่อนๆใน Socialcam ไม่ต้องมาใกล้พี่ ช่างโอมมาดูเร็ว
ไปเพิ่งมาจากโรงพยาบาลเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ไหนดูนิดนึงค่ะผีแฮร์รี่พอตเตอร์ไหนดูซิสวัสดีค่ะเชิญข้างบนเลยค่ะอันนี้น้องไบร์ทเป็นผีแฮร์รี่พอตเตอร์ข้างบนเลยค่ะ ขนอยู่เดี๋ยวนะคะได้ค่ะค่ะอันนี้ช่างโอมค่ะเป็นผีอะไรลูก
วันนี้เป็นผีแบบแนว บนเทือกเขาสูงอินเดีย
ค่ะเป็นหัวหน้าชนเผ่าตุ๊ดนะคะตายไปก็ยัง
แดง
ชนเผ่าเป็นหัวหน้าเผ่าตุ๊ดใส่รองเท้าส้นสูงด้วยนะคะค่ะโอเค อันนี้เพื่อนใน Socialcam นะคะโอเคสวัสดีค่ะ อันนี้มานี่ตัวหนึ่งค่ะถอยไปนิดนึงค่ะอันนี้ผีแต่งหน้ามาจากบ้านหรือเปล่าคะ
แต่งที่ร้านนะคะ
ค่ะอันนี้เป็นผีอะไรลูก
คือผมจริง ผมจริงนะ
สั่งข้าวโพดหรือเปล่าคะ ถอยไปนิดนึงลูก นิดนึงอันนี้เป็นผีมิกกี้ผีเลยนะ
ผีมิกกี้เมาส์
ไม่ใช่มิกกี้เมาส์เมียเขาชื่ออะไรตัว มินนี่
ผมยังไงคะ
อันนี้ผีมินนี่ค่ะสวัสดีค่ะ ฮะ
ผมจริง
ถ้าใส่ก็จะดีกว่านะโอเคค่ะ